เนี่ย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 
อย่ากวนส้นตีนได้ไหมขอร้องเอาแบบพูดกันรู้เรื่องอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
เอาแบบคนไทย
เออ
เอาแบบคนไทยคุยกันอ่ะ
คุยคุยสัตว์ไอ้เหี้ย
แม่มสิเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเลยเดี๋ยวกูจะเตะออกจากห้องเดี๋ยวนี้เลย บอกเลย
เราแหละ
ก่อนเนอะ
คนไทยก็พูดกันแบบนี้แหละ
มันไม่ดีเข้าใจป่ะเออเรามาแบบสันติ
เราไม่เราไม่เจออะไรแบบนี้ไงเออเราเจอแบบสันติไงเออ
เรามาแบบผูกมิตร เออ
เออเราเจอแบบ
เออ
เออนั่นแหละ
พูดดีๆ
นั่นแหละ
come on baby come on baby
นั่นแหละ
โอ้เย่เบเบ้
อุ้ย
กูเหนื่อยใจว่ะไอ้เหี้ยเลิกเล่นได้ไหมตอนเนี้ย
อืมอย่าโยนเกมดิ
อย่าโยน ไม่ใช่คัตเติม
ไอ้ไรไอ้ไรอะไรอะพูดอะไร
แฮปปี้ แฮป แฮปปี้เชเนียอ่านว่าอะไรซีเนีย อาริสา ไซมอนแซลมอน ใช่ไหมผมอ่านถูกปะ
อืม กระโดดไปเหอะพูดมาก
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม แม่บ้านนำหน้าว่ะ <laughs> แม่บ้านใจแก้โอ้ไม่มีน้องดาวน้อยตามมา ผมเปียแบบสะบัดพับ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 เลย
โอ้ยพูดไปเรื่อยโอ้
<laughs> แบกผมด้วย เกาะด้วยเนี่ยเกาะเกาะเกาะ เขาเรียกว่าเกาะดัง
เอามาแบกเนาะเอาอะไรมาแบก
อืมเอาอะไรมาแบกดูจาก
เอาอะไรมาแบกเนาะ
บาบา
สภาพเมื่อกี้แล้วอ่ะ
บา
ฮะ
บา
อ่ะเออเออเอออ่ะโอเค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 
เสียงกระ
พูดไม่คิดปากเหม็นไปแล้ว
เวงเวงเวง
โอ้
พูดภาษาอีสานได้ปะอีสานภาษาอีสานพูดได้ปะ
แต่โชว์ดิ
A little bit
A little bit bit แปลว่าบิดบิดน้อยอ่ะ
<laughs> ฮะอะไรนะ
A little bit แปลว่าบิดนิดเดียว
กูต้อง
ไม่บิดเยอะ
สรุปกูต้องตอบว่าไงเนี่ยฮะ
คือรู้สึกว่ากล่องของขวัญในตอนนี้
เฮ้ยมาแย่งของในบ้านเราได้ไง เดี๋ยวก็ฟาดด้วยโพเดียมเลยนายแม่ง
โอ้โห
ไม่ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะ
จะตบตีกันไม่ได้นะ
คนไหนบอกว่าคนไทยต้องยังไงนะเมื่อกี้แรกเกมอะ
นายแย่งของ นายแย่งของเลยไม่น่ารักเลย
โธ่ โธ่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 
อื้อ ไม่น่ารักเลยแม่ง ร้องไห้แล้วพูดจริง
เออ ไม่ลองนะนิ่งเตะนิ่งเตะ เจอคำว่านิ่งเตะไหม
ไม่จะไม่ต้องเล่นกับเราทุกอย่างก็ได้นะ อะไรนะ
รู้จักคำว่านิ่งเตะนิ่งเตะไหม เอาเอางองแงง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 กันเงงะ
ไม่รู้ อหย่างวะอหย่าง
ไม่รู้จักอีก
เออก็ไม่ได้เป็นคนไหมเป็นเอ้ยไม่ได้เป็นคนบ้านมึงดิ
<laughs> โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่ได้เป็นคนอีสาน
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้
อย่าลืมแบกผมด้วยนะตาเนี่ย
เฮ้ย คุย แบกใครแบกมันเนาะแบกตัวเองเนาะไม่ตายก็พอเนาะ
เนาะ เอางั้นเนาะ
ใครเบอร์สามวะใครเบอร์สามวะ อย่าให้รู้ใครเบอร์สามมาสัก
เด็กคนที่ชื่ออาริสาอะไรนั่นน่ะ
เพื่อนเราเองอะ <laughs> เด็กน้อยอะห้อยอะห้อย อุ้ยหมวกสาม
<laughs> มา
พูดดีๆกัน
ใครใครดาวตัวแรกเป็นหมาเว้ย
โอ้ยโอ้ยทำไม
เรียกหมาได้เลย เรียกหมาแทนเบอร์ได้เลย
แม่ง เอ้ยแล้วกูขึ้นมาเล่นเฮียอะไรเนี่ยปัญญาอ่อนไอ้ปัด
ไปพร้อมบวกแล้วเนี่ย
ไม่โดนสอยลูก พร้อมอะไรยาไม่มี
ยาใจอ่ะมียาใจคนจนนะ
มีแต่ปริญญาใจเอาได้ปะ
ได้อยู่
กู กูครับ
เชิญ
โอ้ยของบนนี้เต็มเลย
เล่นในมือถือเหรอไม่เสียงกอแกกกอแกก
โอ้ย เปล่านี่เล่นในโน้ตบุ๊ก
อ๋อนึกว่าเล่นใน iPad ไงมันเรา มันไงอะ
โอ้ยอิ๋วอย่าชนกูสิวะเพื่อนรัก
เพื่อนรักแกชนสิครับเพื่อนรัก อย่าไม่รักนะ
<laughs> หมวกสอง หมวกสอง หมวกสอง
Mark. Level two helmet.
ไปไปไปได้เวลาออกเดินทางอ่ะ
เฮ้ยตกตกตก
เอ้ยตะเลิด
ออกเดินทางไปไหน
เฮ้ยมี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 คนมามีคนมามีคนมา โอ้โหแม่นจังอ่ะล่วงกลางอากาศเลยขออีกสักหนึ่งตัวเถอะ เอาเอ็กซิเก้งดี
นายชื่ออะไร
อ่านดีอ่านดีอ่านดี
อ่านไม่ออกอ่านแฮปปี้ออกอย่างเดียว
อ๋อ
นายไปไหนวะเบอร์หนึ่งอะ เบอร์สองด้วย
อยู่บนยอดหอคอยปี ปีกีซ่าเนี่ย
เดี๋ยวเลย ไปเลย
ไปแล้ว เนี่ยรอจะโดดไปเมืองหน้าเนี่ย
ไหน
ไปแล้วไปก่อนละกัน
ยาก็ไม่มีอ่ะ อยู่ใครยิงเอ้ยเฮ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 ้ยใครยิงกู
บอทเปล่า
อยู่มึงยิงใครอยู่อ่ะเพื่อนรัก เดี๋ยวไปช่วยนะเพื่อนรักรอก่อน อ่ะยิงตายกันหมดแล้วเราไม่พูดวะ เป็นใบ้กันเด้อสองคนนี้
Mark.
นายเบอร์หนึ่งไปไหนแล้ว
Warrior Legend card.
เฮ้ยเราขอดิเราขอดิ เฮ้ยไม่เอาอ่ะอันนี้ไม่ชอบไอ้ดอนไลน์นะ ไป
ไม่พูดมากจังวะ <laughs>
ทำไม ก็พูดแบบนี้แหละกับเพื่อนไม่เห็นเลยในแมทอ่ะพูดไม่หยุดเลยคนเดียวน่ะ
โชคดีจังที่มีเพื่อนรับฟัง
นึกเรื่องรับแล้ว
<laughs>
แน่นอน อยู่กันมาเล่นกันมาตั้งแต่ กี่เล่นกันมากี่พันตาแล้วก็ไม่รู้หยุดพูดไม่ได้เลยมาแล้วอีก
อ๋อ นึกว่านึกว่าเล่นกันมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยอะ
ก็เกินไปอันนั้นอ่ะ
คิดว่าไงวะกับการที่เราจะออกไปบวกบวกบวก
นายรีบจัง นายหายาให้ด้วยนะ thank you very good
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวนี้ตำรวจจับ ของมันขึ้น
ไม่ใช่และคนละยาและแม่ง
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้ของถูกลุงคุดลุงคุดลุงคุดเป็นนายกอะ อะไรก็ถูกหมดแหละ
ใครวะ
ลุงคุดไง
ใครคือลุงพุทธอ่ะ
ไปย้วยหัวคุดอะ
โอ้ยมีคนขี่ยานเหรอ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนนะ
มีคนขี่ยานเหรอวะ ใช่ปะวะไม่ใช่ยานเหรอหรืออะไรขาวๆบินไปนู่นเนาะไม่ใช่หรอก
โอ้ยนั่นมันคือที่ airdrop หรือเปล่า
เออไม่รู้อ่ะ ยามยังไม่ลงยามยังไม่มียามยังไม่ได้ไปเฮ้ไปเลย
ยามเหงายามเศร้า เปลี่ยนยามใหม่เถอะครับ
เฮ้ยใครยิง ใครใครใครยิงวะ
Enemy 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 is ahead
โอ้ยเฮียไปมาพูดแบบนี้มากูฟังไม่ออกเลยสักคำเรียนอังกฤษยิ่งโง่ๆอยู่
Let's go ระวังแตก
Jeep.
อู้รถครอบครัว รถครอบครัวไปรถครอบครัวกัน
ไปดิ นู่นนู่นนู่นมันวิ่งอยู่นะเห็นไหมนะไกลๆหน้ามันกำลังวิ่งเข้าบ้านข้างหน้าน่ะตีหนึ่งตีหนึ่ง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็น
หยุมหยุมหยุม
ไม่เห็นเลย
ต้นไม้ต้นนั้น
เอ้า
หยุมมันหยุมมัน
ไม่ใครขี่เลยอีสัตว์
<laughs> หยุมมันนี่หยุมมันนี่
มึงได้รีบเหรอวะ
หยุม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  เข้าบ้านแล้วบ้าง เฮ้ยมีรถลอยได้ว่ะเฮ้ยรถลอยได้ทำไมรถมันลอยได้อะ
ไหน
มันบั๊กอะเหรอโปรหรือว่าโปรอะรถมันดูดีรถมันอะ บั๊กหรือโปรวะ
โคตรโปรเลยสัตว์กู
ใช่ไหมรถลอยฟ้าไอ้เหี้ยยิงได้ด้วย โอ้ my god
โอ้ย ใครยิงกู โอ้ยใครยิงกู
ตัวหลังตัวหลังว่า เฮ้ยรถรถไปไหนวะรถอะรถรถรถมันจะบินอยู่เลย
ยัง
โปรเหรอ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เฮียเจอโปรได้ไงวะเนี่ย ห่วยมากเลย
กูกูจะฟอ report แล้ว เจอกัน report แล้ว
ใช่เปล่า report ยังไงอะ ไม่เห็นตัวมัน report ได้ด้วยหรอ
ไม่รู้อ่ะ report คนในทีมเนี่ยแหละโมโห
เฮ้ยมันวิ่งอยู่ตัวนึงเห็นไหมน่ะ
จะไปเห็นได้ไงเนาะ
ยิงมันดิ ยิงมันหน่อยยิงมันหน่อย ระวังหลังเข้า
โอ้ยเห็นแล้ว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 
หลังเข้าขอ จัดการหลังแล้วหลังละหลังแตกหลังแตก
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เนาะ
หลายตัวหลายตัว
มันหันมาสนใจฉันแล้ว
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง ลงลงลง สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยจุด
โอเคจ้า
จุดพูจุดธูปบูชาอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
พูดมากจริงๆนะเราเนี่ยว่าแต่คนอื่น
เฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัว เมื่อกี้รถมันบั๊กหรือบอลโปวะ
นายทำไมแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะ
ไหนอะ
เฮ้ยใครยิงรถ
เพื่อนเรามา
นายแหละยิงเมื่อกี้เห็นยิงอยู่
เฮ้ยไม่ได้ยิงถือกระทะ
มั่วเมื่อกี้นายถือปืน
ถือกระทะ อยากให้เกมนี้ยิงเพื่อนได้จังเลย
มั่วนายยิง อะไรนะ
เปล่าเปล่า มันมีเมฆลอยได้อยู่ข้างหน้าเราเห็นปะ
บอเห็นจ้าตาบอด ไหนวะ ไออิ๋วทำไมเงียบจังอะ ขึ้นมาทำไมพ่อหนุ่ม เดี๋ยวก็ฟาดด้วยโบเดียมนี้ไม่
คิดว่าไงกับการได้ที่หนึ่งเกมนี้วะ <laughs> เราต้องที่หนึ่งอยู่แล้วใช่ปะ
อืมคิดก่อน
นายคิดว่าไงวะเพื่อน เราต้องได้อยู่แล้วสิ
อิ๋ว อิ๋วมึงหาของอยู่เหรอ
อิ๋วนี่คนที่ขายประกันชื่ออิ๋วใช่ปะ
อิ๋วมึงเงียบทำไมน่ะ
ไม่เขาพังเหรอ
ใครมีลูกกระสุนปืนสีขี้ม้าบ้าง
สี่อะไรวะ ขี้ม้าคืออะไร
สีขี้มา เอ้ยวงบีบเหรอ
Marking target location.
เราต้องไปแล้ว
Marking target location.
พลขับไปไหนใครยิงรถพังวะ
นายแหละยิงแม่ง
ไม่ได้ยิง
โกหกตกนรกนะ อิ๋วเข้าไปแล้วนะอิ๋วเข้าตรงนี้นะอิ๋ว อิ๋วตรงนี้นะ
ไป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 
โอเค
กำลังไป
โอเคน่ารักที่สุดตามมา
เอาเบอร์เบอร์สองไปไหนอะ
Heading toward the marked location.
ก็เธอแหละเบอร์สอง
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่งรู้จักเปล่า
ไอ้ยอยู่ตรงนี้มีรถปะวะ มีแต่หมูอ่ะใช่ปะหมู
ไม่มีหมูมีหมู
ไม่เอาอ่ะ ขี่ไม่เป็น
ทำไมอะ
เข้าบ้านพวกนี้บ้านพวกนี้เอาไม่ได้ต้องต้องขึ้นขึ้นเขาขึ้นเขา
ขี่ไม่เป็น
ไปบ้านหน้าไปบ้านหน้าแล้วกัน
ต้องไปทางไหนเล่า
follow me follow me
ปัดคือกูตามมือน้องเออ เอาหมูนั่นแหละ
แล้วเธอ แล้วเธอคือเบอร์ไหนอ่ะ
อ้ายก็น่าจะรู้เนาะแม่งมาเป็นกลุ่มอย่างนั้นก็ไม่รู้น่าสงสารเพื่อนเขานะครับ
อิ๋ว อิ๋ว อิ๋วเอาหมูมาไปด้วย
อืม เช็คเช็ค มาเร็ว
มึงบอกหมูขี่ยาก ไป ไป let's go ตีตูดไปเลย
หมูมัน
ตีตูดแล้วไปเลย
หมูมันติดโทโบได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
อิ๋วจัดไปสักหนึ่งสเต็ปไปเลย
หนึ่งสเต็ป ขอหนึ่งบทเพลงได้ปะ
ไปเลย
เฮ้ยมีคนได้หุ่นยนต์ว่ะ คิดว่าไงวะกับการไล่ยิงหุ่นยนต์มานะ
เฮ้ย คิดว่างั้นนะนาย อิ๋วเราจะตามใครดีเนี่ย
ไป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 
ทำไม่ถูกนะ
ตามไปเบอร์เบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์หนึ่งดูน่าจะปลอดปลอดภัยไปเบอร์สอง
มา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 ในหัวตามในหัวมา เรียบร้อยฮะ
เฮ้ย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 
โอ้ยเอ้ยมีคนยิง
แตก
โอ้ my god
โอ้ my gosh
สุดยอดเลยฮะต่อมือเลยฮะ
โอ้ my god
นู่นนู่นนู่นตรงนี้ ตรงนู้นอีกคนนึงปะ
มาร์คสิครับ
หมูไหลไปไกลเลย
หมูไหลหมูไหล
มาไม่เป็นเว้ย
<laughs> หมูไหลโคตรไกลเลย รู้สึกว่าในคอมจะกดจะกด
ไม่ใช่ไม่ใช่คน
จะกด เอฟ หนึ่ง นะ ลองลองกดดูดิ เอฟหนึ่ง
F อะไรก็ไม่รู้เลย
เอฟ หนึ่งสองครั้ง
ใช้แต่เมาส์
กด เอฟ หนึ่ง สองครั้งไงใช่เปล่าวะถ้าไม่ผิดนะ
ไม่เออใช่ใช่ใช่ F หนึ่ง
มาเล่นใน iPad ดิ ไม่มีคนชุบเพื่อนมีคนชุบเพื่อน
โอ้ย
บ้านซ้ายมีคนบ้านซ้ายมีคนอย่าไปอย่าไป
โอ้ย โอ้ย นายอ่ะนายอยู่คนเดียวนายพูดอะไรของนายวะ
มีคนมีคนบ้านซ้ายมีคนตรงนั้นอะ
ตรงนั้นเราคือตรงไหนนายเราอยู่ด้วยกันปะเนี่ย
น่ะตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
Marking target location.
นายได้มาเอ้ยนายได้หุ่นยนต์เนี่ย
ใครได้
นาย
มีคนได้หุ่นยนต์ไปแล้ว
หุ่นยนต์ก็นายไงอยู่ที่ตัวนายน่ะ
ฮะ ไม่ใช่ ตลกแหละ
คิดยังไงคิดยังไงกับการที่แบบเราเป็นยักษ์วะมาเลย
ไม่มาเข้าบ้านกันเหรอ เฮ้ย airdrop airdrop ร่วง เพื่อนเรียกเหรอ เบอร์สองเรียก airdrop เหรอ
เบอร์สองนายก็เบอร์สองเอยอะไรของนายนายบ้าปะเนี่ยจ้อจี้อีกแล้ว
อะไรวะ งงกระป๊อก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 
นายลองให้ตัวเราหดก่อนนะ นายลองให้ตัวเราหดก่อนเด้อ
ทำไมอ่ะ แล้วใครลูกหมูน้อยมาปล่อยตัวนี้วะ
ตัวเราใหญ่เราขึ้นบ้านไม่ได้
หมูน้อยเป็นไรอ่ะ
เราขึ้นบ้านไม่ได้นะ
โอเค หมูน้อยไปละ ติดโทโบได้ไงวะ ปอกกระป๊อกกระป๊อก
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหานายนะนายรอก่อน
เยสเพื่อนได้หุ่นยนต์ว่ะเฮ้ยคนยิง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 
ไปเลย เอา
ไอ้เหี้ยมาเป็นตี้เลยติดตี้เลย
อืมอืมอืมมันยิงกันเองอ่ะนะอ๋อ
นายห้าวจังวะ
หุ่นยนต์แม่งดีจังวะ
นายห้าวจังอะ
ไม่ได้ห้าว แต่โดนยิง
เฮ้ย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 มีคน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 กระโดดมาสิจ๊ะมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยใครยิงอะไรอีกวะ
ทุงไหนวะ
มันอยู่ข้างใน
ตั้งหลังเหรอ
ใครยิงหมูวะ
นี่ไง
นายจะยิงหมูทำไมเนี่ย
เราไม่ได้ยิงเว้ย
เราเห็นก็ตาเลิกแถสักทีตั้งแต่ยิงไอ้นี่แหละแม่ง
เอาเอาเย็ดเค motherfucker
นายเป็นคนยิงนายเป็นคนยิงเราจะยิงหุ่นยนต์นายให้แตกเลยเอาไหม
เอาดิ <laughs> อะไรวะ
<laughs>
งงกับคำพูดชิบหาย
เอ้าเราพูดภาษาไม่เหมือนกันเหรอวะฮะถามจริง
เบอร์สองอะครับหุ่นยนต์ไอเบอร์หนึ่ง อีหนู
อืมเธอเบอร์สองเธออย่ามาจี้ได้ไหมขอร้อง
เสพมาเยอะเนี่ยเขาหลังไม่ขายแล้วอย่างเงี้ยหมด ไม่ไหวไม่ไหวอะ
แล้วเป็นครูอะไรวะเอ้ยพูดแบบนี้ได้ไงปัด
เออไม่ได้นะไม่น่ารักเลย
ไม่น่ารักเลย
เย็นดิ
จีบีจีบี
เราคนไทยอะ เราคนไทยต้องใจกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เคยท่องหรือเปล่า
เลิกจีจี้สักทีเข้าวงดีกว่าไปเลย
ไปดิไปดิไปเลย เห็นคนไหมเห็นคนไหม
โอ้ยจะเห็นได้ไงนายตาดีนายก็ไปก่อนดีวะ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ชอบให้ด่าเนาะนาย เออจ้า
คิดว่าไงกับการปาระเบิดใส่เพื่อนแล้วเพื่อนตายวะ
คิดว่าไง
ไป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 
กูลัง
แก๊ง Power Ranger อย่ามีคนกดตีนเลย
ไม่ก็ชุบ
เฮ้ยเพื่อนไปบวกแล้ววะ
เฮ้ยพวกมึงมีกระเป๋าเขียวกันยกเว้น ยกมีกระเป๋าเขียวกันยกเว้นกูได้ไงเนี่ยอิ๋วไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ยอมหาดีๆอ่ะ
เออมัวแต่โม้
ไม่น่ารักเลย
<laughs>
ขี้โม้
นางแม่ง
แปลเลียแปลเลียดิแปลเลีย
โอ้ยใครยิงโอ้ยใครยิง
ยิงยิงมีคนยิงอ่ะ
อยู่ตรงไหน
โอ้ยิงอะไรดีๆมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นายมีคนยิงนาย
อ๋อเพื่อนยิงตายแล้วเฮ้ยมีคนขี่มังกรมามีคนขี่มังกรเห็นไหมน่ะ
อืม
นู่นน่ะนู่นน่ะยิงมันดิล่วงแล้วน่ะ
ปัดมือไปอยู่
โอ้ยรีบเหรอยังขี่ไม่ทันเลย
มีคนขี่มังกรมีคนขี่มังกร
อ๋อนั่นไงตรงนั้นไง อุ๊ยอ้าวอะไรอ่ะ
น็อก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 
อยู่ดังวออยู่
นี่มาอยู่อยู่ตรงนี้ได้ไหม
อยู่ใคร เบอร์สามมานี่มาเดี๋ยวเรา
ไม่ระวังนะ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม
เบอร์
ช่วยเพื่อนก่อนแล้วไปช่วยเพื่อนก่อนแล้ว
หลังหลังต้นไม้เนี่ย
ทุบอยู่จ้ายิงเลยจ้า
<laughs>
เก่งชิบหายหอยหลอด
อ้าวเหมือนมีคนอยู่ในน้ำเลยอะ
นายทำไมนาย นายทำไมนายไม่ยิงไอ้เนี่ยให้แตกอ่ะ
ไปดูดิไปดูดิ
รอด้วย
ให้เพื่อนเข้าให้เพื่อนเข้า
อยู่ตามมา ทำไมนายไม่ยิง
ผมยิงดาวไปสองตัวแล้ว รอเพื่อนเข้าเนี่ย
นี่
เพื่อนมาดิเพื่อนอยู่ไหนวะ มันตายหมดเหรอหรือว่าไง
เฮ้ย มีคนสอยฉัน
อืมมีคนบินมีคนบินมีคนบิน เรียบร้อย
โอ้นายแม่งเป็นเจ้าโอ๊ยอ่ะไปยิงกู
มาช่วยคอยแน่
นั่นเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้
มันอยู่หลังหินอยู่หลังหิน
มามานี่เอ้ย
เฮ้ยไม่ได้นะต้องช่วยเพื่อนนะเนี่ยเฮ้ยมีคนเด้งไปละ
เลงกู
มันเป็นโปรปะ
เลงกูเก่งจังวะ
มันมันอยู่มันมีอยู่ในเรือด้วยโอ้ยโอ้โหย จะไปช่วยเพื่อนยังไงมันมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อุ้มอุ้มเพื่อนมาดิอุ้มเพื่อนมาชุบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงมาตรงนี้
แป๊บแป๊บแป๊บปัดปัดปัดอย่าเพิ่งปัด อืมปัด
มาช่วยหน่อยครับอยู่หลังกล่องชุบได้ครับ
เบอร์หนึ่งอยู่ไหนอะ
นี่นี่ไงนี่อยู่หลังกล่องตรงเนี้ย
เฮ้ยใครยิงอีกวะควย
มันมันกำลังไป
ข้างหลังปะ
โอ้ my god
ข้างหลังปะ
แป๊บนึงโอ้ยเพื่อน
กูสับสนหมดละ
โอ้
เฮ้ยอย่าตายหมดไม่ได้นะเบอร์สามเบอร์สามเดินแอบเดินแอบอย่าเดินตรงนั้นตรงตรงนั้นมันยิงได้เดินกลับมาเดินกลับมาตรงนี้มาข้างหลังเรียบร้อย
ข้าง ข้างหลังปะข้างหลังปะ
กูตาย
โอ้โห ไม่
<laughs>
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มีมี perk ชุบปะ
เปลี่ยนเพื่อนมาแล้ว มา โอ้ย
ตายหมด กูว่าแล้ว <laughs>
เราขอโทษ เราขอโทษ
เนี่ยเรายิงดาวไปสองตัวแล้วอ่ะเสียดายจังวะ
ขอโทษได้ปะล่ะ ขอโทษขอโทษได้ปะล่ะ
อืมโอเคโอเคโอเค
โอเค